ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีพระสงฆ์มารับนะคะ เพื่อที่จะฉลองศรัทธาของท่านนะคะว่ามาถึงแล้วก็ให้เต็มที่นะคะแล้วก็ได้บุญทุกเม็ดหน่วยนะคะทุก การกระทำนะคะบุญเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะคะน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะคะก็จะถึงเวลาในการกล่าวถวายนะคะกล่าวถวาย รอความเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะว่าวัด ที่กำลังเดินทางมาตอนนี้มาถึงไหนแล้วบอกว่ากำลังจะถึงแล้วนะคะ เพราะว่าท่านรถยางแตกเนาะสงสารท่านน่าจะมาแล้วมั้งคะ ท่านที่เป็นเจ้าภาพกฐินตกค้างนะคะตอนนี้ก็